สวัสดีครับ กล้าไผ่ที่เพื่อนๆกำลังชมนะครับ ตัวนี้เป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดง วันนี้ทางสวนก็มี การแพ็คส่งนะครับ ชุดแรกจะส่งไปที่ตำบลนาเตยอำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงานะครับ ส่วนอีกชุดจะจัดส่งไปที่ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับ ที่วัดอ่างทนง ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ในการปลูก ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ซึ่งของทางสวนเองนะครับ จะเป็นกล้าที่เกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ เนื่องจากว่า ไผ่ข้าวหลามกาบแดงเนี่ยทยอยออกดอกนะครับ ออกดอกทั่วประเทศมาหลายปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราปลูกก็ แนะนำว่าให้หาต้น ที่เราทราบอายุก็คือเกิดจากการเพาะเมล็ดนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์กันต่อไป เพราะว่าถ้าเรานำต้นที่ไม่ทราบอายุมาปลูก เหมือนไผ่เลี้ยงนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็มีเพื่อนๆโทรมานะครับว่า ไผ่เลี้ยงหวานที่เพิ่งปลูกไปนะครับ ประมาณสองปีออกดอกตายหมดเลยนะครับ ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย กอ